ฮัลโหลครับ test test สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้มานานเลยนะครับผม ก็ขออภัยนะฮะ ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะฮะ วันนี้เราจะไปซ้อมฟุตบอลกันนะครับผม นี่ฮะ เตรียมสตาร์ทก่อนเลย มีสตาร์ท มีถุงเท้าครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ไปเตะบอลวันนี้ ไม่ได้ออกออกนาน เอาออกไปขับซะหน่อยฮะ เดี๋ยวเครื่องจะเฉาหมดนะครับผม หกห้าศูนย์เจ้าแบล็คของเรา โอเคครับ ไปเอารถกัน อยากใหญ่ขึ้นหมดละ ดูสภาพครับทุกคน ไม่ได้ขับนานนะฮะ โอ้โห อยากใหญ่เกาะเต็มเลย <laughs> ดู โอ้โห ฝุ่นฝุ่นนี่ เอ๊ะ อยากใหญ่นี่ โอเคครับ วอร์มเครื่องสักหน่อยโอ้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 ท่ออาละวาด test ครับ test ไมค์ใหม่ครับผม คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงก็ตามคลิปนี้เลยครับ เป็น DJI MIC MINI นะครับผม ตอนนี้ก็เชื่อมแบบบลูทูธกับกล้อง ดี เจ ไอ เช่นเดียวกันนะฮะ จะแซงเลยนะครับผม ได้จังหวะแล้ว ก็ไม่ไกลมากครับสนาม วันนี้ลมแรงลมน่าจะเข้าเยอะแน่เลยครับ ก็พูดให้ฟังดูว่า คุณภาพไมค์จะเป็นยังไงนะฮะ ในสภาพที่ขับร้อยยี่เมื่อกี้ ร้อยกว่าร้อยสิบร้อยยี่ประมาณนี้ เสียงท่อจะ เร้าๆมันๆแค่ไหนนะก็ ฟังกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ ก็กำลังลงกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารีบเปลี่ยนตัวกันเอ้ยเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่า จะได้ไปลุย นี่ก็เป็น สนามที่เราจะใช้ซ้อมในวันนี้นะฮะ โอเคครับ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเอ้ยใส่รองเท้าใส่รองเท้า ปิดกล้องเลยแล้วกัน ไม่รู้ยังมองเห็นหรือเปล่านะทุกคนนี่ฮะบรรยากาศ ส่วนเรานั้น หมดรอบแล้วครับ นั่งพัก ดูครับบรรยากาศ มืดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกันเลยดีกว่า โอเคฮะ โอเคครับทุกคน เดินทาง กลับกันเลย มืดละ มืดแล้วครับเดินทางกลับกันดีกว่า
คืนนี้
เออเนาะออกคืนนี้พอดี เงินเดือน
คืนนี้สามทุ่มใช่ไหม limit สามทุ่ม
เออ เมื่อวานก็อย่างนี้แหละ
limit
<laughs> เมื่อวานก็
limit สามทุ่มใช่ไหมครับวันนี้
เมื่อวานก็คุยกันอย่างนี้แหละสามทุ่มที่ไหนได้ <laughs> ตีสอง
ตีสองเธอผมจะโอนให้ด้วยครับเด้อ
<laughs>
ที่ว่าเป็นอะไร ตอนแรกเนาะ การกีฬาเพื่อธุรกิจนครสวรรค์นะ โยนใหม่ให้ใหม่นึงเนาะเอาไปตีวะ พุดขี้ดินเนาะตั้งเงินหอดพี่เนาะอดตายกูวะ ไปฝึกมา
อะไรนะ
ยกล้อให้ดูดิ
โอ้
เดี๋ยวจะถ่าย
ยกไม่เป็น
เดี๋ยวเร็วมีมีคนอีกยก
เออ <laughs> ไปครับทุกคน ขอบคุณทุกคนครับ ที่รับชมถึงตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะ ตัดจบแถว ไฟด้านหน้านี้เลยนะครับเพราะว่าด้านทางกลับเนี่ย มันค่อนข้างมืดนะครับ เข้าไปก็มองไม่เห็นอะไรแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตัดจบแถว ไฟด้านหน้านี้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับว่า ไมค์ใหม่ของผมเนี่ยเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ บรรยากาศการเตะบอลยามเย็นนะครับผม สำหรับ กีฬาฟุตบอล ครับผมเดี๋ยวครับผมขอบคุณครับ